สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับก็จับคู่ออนไลน์มาเจอกับท่านกระจุก 007 อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นแผ่นที่ 2 ครับมาด้วยเรตติ้ง 1403 นะครับ ไก่เก้าฟ้าเกมนี้ก็เป็นได้ม้าโยงขวา เปิดด้วยม้าโยงซ้ายนะครับม้าโยงซ้ายคู่ต่อสู้ก็ มาเป็นม้าโยงขวาโคนผูกกันแบบนี้โอเค นะครับ ไก่เก้าฟ้าเป็นม้าโยงซ้ายโคนแยกร่างนะครับโคนแยกร่างอ่ะจังหวะนี้ก็ ตั้งใจอยากจะระเบิดเบี้ยนะครับ คือยอมเสียนอกในนะครับ ต้องการเอาตัวใหญ่ขึ้นไปเล่นนะครับ คู่ต่อสู้หมุนม้า หมุนม้า จะมาลงบ่อหรือเอาเรือประกบครับ สร้างความพร้อมก่อนแล้วก็ตะลุยนะครับ บุกไปเลยครับยอมเสียนอกใน คู่ต่อสู้ถอยขุนไม่หือไม่อือ ไม่กินก็ปักเบี้ยใส่โคนเข้าไปเลยนะครับ ปักโคนใส่เขากินไหม ไม่กินไม่น่าจะกินนะครับน่าจะถอยนะครับอ้าวถอยไปฝั่งขวา โคนก็ไม่ได้ใช้งานนะครับโอ้โหแบบนี้ก็เอาเรือออกครับ นะครับกินตัดแล้วเอาเรือออกมาเลยเอาเรือไปกดดัน นะครับจับโคนไว้ คู่ต่อสู้กินทางด้านปีกซ้ายเราก็กินมากินกลับไม่โกงครับ ครับม้าซ้ายข้อดีนะครับทางด้านปีกซ้ายของเราเนี่ยม้ายืนขวางนะเรือไม่ให้เรือของคู่ต่อสู้ได้มา โจมตีก่อกวนนะครับ โยนแล้ว โยนเม็ดครับโยนเม็ดขึ้นไปอีกนะครับไม่กินเราจะกินแล้วเราจะหงายเบี้ยนะครับในอนาคต วันนี้ก็เป็นเกมที่ไก่เก้าฟ้าโยนตัวบ้างนะครับ หลังจากเกมแรกที่เล่นกันก็พอจะรู้ฝีไม้ลายมือกันพอสมควรแล้วนะครับก็ คู่ต่อสู้ยกม้ามากัน กันก็เอาเรือจับนะครับจับเบี้ยจะกิน2นะครับ คงไม่น่าจะมีอะไรไปผูกได้แล้วนะครับ คู่ต่อสู้ก็น่าจะต้องกินเม็ดนะครับ เอาตัวใหญ่ไปแลกนะครับตัวใหญ่ไป ขายขนาดนี้นะครับไม่ซื้อก็ต้องซื้อครับซื้อมา ก็ ใช้คนกินเม็ดปักไหม เอาม้ากินดีกว่าครับ ตอนนี้ก็จุด สำคัญของ สีขาวก็คือโคนครับโคนตัวนี้ก็ ป้องกันดีจริงๆนะครับ จังหวะนี้จะมีอยู่2ทางเลือกครับเรือกดโคนกับ เรือกดขุนนะครับ กดขุน เรือกดขุนดีกว่าครับ คิดว่าน่าจะรุนแรงกว่านะครับ ถ้าแม่ทัพของสีขาวเกรงใจก็คงต้องหลบขึ้นมาครับหลบขึ้นมาเราก็จะเอาเรือขนาบทางด้าน ปีกขวาและด้านข้างนะครับ คู่ต่อสู้ก็1403นะครับ ท่านนี้ก็เล่นดีนะครับถือว่าเล่นดีอยู่ ตอนนี้ไก่เก้าฟ้าก็บุกครับนะเกมแรกเล่นเม็ดซ้ายนะครับมาเกมนี้เราเล่นม้าซ้ายแทนครับเอาเรือไปกดตามที่คิดไว้นะครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับนะครับ แค่กดดันครับทำให้คู่ต่อสู้ขยับขยายตัวหมากได้ลำบากนะครับแค่นี้ ก็ โอเคแล้วครับ คู่ต่อสู้อดรนทนไม่ไหวถอยโคนกลับมาไล่เรือ แล้วก็ขึ้นมาถอยหลังมาหน่อย ถอยหลังย่อมาหนึ่งตาครับจับกินเบี้ย ลองก่อกวนดูก่อนครับนะครับ ม้าโยนกินกิน เอาม้าโยนไปให้โคนกินเลยไหม เมื่อกี้ขายเม็ด ตอนนี้เราขายม้าครับ อุ้ย ขายม้ามีคนได้ยินไหมเนี่ย ตำรวจจะจับเราหรือเปล่านะครับขายม้าครับขายม้าซื้อไหมครับคู่ต่อสู้นะครับ ไก่เก้าฟ้าครับขายม้าในหมากรุกนะครับ ตำรวจไม่จับนะครับเป็นข้อยกเว้นนะครับ ถือว่าคุณ ขายม้าแบบธรรมดานะครับ <laughs> ม้าตัวนี้ก็กินได้ครับนะครับกินได้ ถ้ากินไก่เก้าฟ้าก็จะได้เบี้ยหงายนะครับ คู่ต่อสู้ไม่ซื้อครับ หมายความว่าม้าเราไม่ดีนะครับเขาถึงไม่ซื้อ แล้ว กินเลยไหม ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร ม้าแลกม้ากันนะครับเอาม้าไปแลกม้าดีกว่านะครับ แค่แรกๆก็พอแล้วโอเคเอาเรือไปจับอีก คู่ต่อสู้ก็ผูกแล้วก็ดันคนขึ้นไปอีกเดี๋ยวเราจะระเบิดเบี้ยอีกนะครับ ขายเม็ดไปแล้ว ขายม้าแล้วจะขายอะไรอีกเนาะไก่เก้าฟ้านะครับ ว่ากันไปครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทางช่อง YouTube หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ creator นะครับยูทูบเบอร์นะครับ ช่องเล็กๆนะครับ ถ้าต้องการสนับสนุนก็กดหัวใจนะครับ ทาง YouTube นะครับ เพื่อเป็น กำลังใจให้กันและกันนะครับ จังหวะนี้ก็ โดนก่อกวนทางด้านปีกซ้ายบ้างนะครับ ก็ไม่ว่ากันครับคู่ต่อสู้หลบขุนลง ขึ้นมาแล้วโยนเลยไหม ขายเม็ดขายม้าขายโคนขายมันเกมนี้ขายอย่างเดียวนะครับ คู่ต่อสู้จะซื้อหรือเปล่า ไม่ซื้อก็จะปักโคนขึ้นไปตรงๆแล้ว คู่ต่อสู้ซื้ออีกแล้วนะครับเอาเบี้ยกินขึ้นไป คู่ต่อสู้ต้องถอยนะครับ ขายหมดแล้วทีนี้จะมีตัวไหนเล่นเนี่ย <laughs> อ่ะไปครับปู3เบี้ยไป นะครับ เราจะไปโจมตีโคนนะครับ ก็เอาเท่าที่สรรพกำลังที่เหลืออยู่นะครับ ตัวใหญ่ก็แทบจะหมดแล้วนะครับ หลบขุนไปแล้ว แทงไล่โคน อ่ะเอาเรือกลับมาก่อนครับนะครับ เพื่อส่งเบี้ยนะครับไปไล่นะครับ เอาเบี้ยตัวในดีกว่าครับนะครับ จุด center ดีกว่าครับนะครับไล่โคนนะโคนกลับไปแล้วนะครับ อ้าว เราทำไงต่อครับทีนี้ก็ถอยขุนครับถอยขุนมาโจมตีเรือบ้างนะครับ กดหลบ กิน ไม่ดีครับก็ปักเบี้ยใส่เม็ดอีกครับ เม็ดซื้อกับเรานะครับ เม็ดซื้อกับเบี้ยก็ไม่ว่ากันครับถือว่า พอๆกันนะครับทีนี้ก็เราก็ได้เบี้ยคู่นะครับเบี้ยหงายคู่อันสวยงามนะครับ คู่ต่อสู้พยายามเอาเรือออกมาก่อกวนแล้วนะครับทางด้านปีกซ้ายนะครับ เอาไงดีจังหวะนี้ รุกก่อนไหม ให้ตก8ไปเลยไม่ดีครับเพราะไม่ตกเขาขึ้นมาล่ะ เอาเรือมากันไว้ก่อนครับป้องกันนะครับไม่ให้คู่ต่อสู้ได้หงายนะครับโดนรุกครับก็ถอยโคนมาปิด ถ้าเอาเรือมาจับกินเบี้ยก็ ดันขุนไปผูก ถ้าเอาเรือมาลุกทางด้านปีกขวาก็ดันโคนไปผูกอ่ะ ก็มีตาม step ครับมาจริงๆครับดันขุนไปผูกดันโคนไปปิดนะครับ เป็นไปตาม step นะครับตอนนี้ก็เท่ากับเบี้ยนะครับ กินเข้าไปครับนะครับ เท่ากับเบี้ยคู่สู้โคนนะครับ แต่เป็นเบี้ยหงายครับเบี้ยเป็นแล้วนะครับก็ ทำงานค่อนข้างที่จะง่ายครับ จังหวะนี้ก็ เอาเรือไปกดก่อนครับ คู่ต่อสู้หลบไปอย่างไวคู่ต่อสู้เหลือประมาณ1นาที11วินาทีนะครับ แล้วก็ เอาเรือมาผูกเบี้ยไว้นะครับไม่ใช่ครับเพื่อต้องการที่จะนำเบี้ยตัวบน ถอยหลังกลับมานะครับมารวมพวกนะครับ ถอยหลังกลับมาครับ คือต้องยืนเป็นเบี้ยคู่แบบนี้นะครับถึงจะสู้โคนได้นะครับ ถอยหลังกลับมาก่อนครับ นะครับ แล้วก็โยกไปทางด้านปีกซ้ายไปผูกเบี้ยจุดอ่อนไว้นะครับ พร้อมที่จะกลับมา support นะครับกับโคนนะครับ ก็เอาเรือออกไปทางด้านปีกซ้ายบ้างครับจับกินฟรีก่อน1ตัว ตัวนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรผูกครับถอยเบี้ยกลับมาครับ เรียบๆนะครับจะกินเปิดไว้ แบบนี้ไม่ดีนะครับถอยขุนกลับมาอีกครับ โดนรุกครับโดนรุกก็ต้องถอยโคนกลับมาผูก จับกินเบี้ยก็ถอยกลับมาครับ คู่ต่อสู้พยายามดิ้นนะครับกินรุกเป็นหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ เอาเรือรุกอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ จังหวะนี้เอาเบี้ยไปกิน เขาติดนะครับ ถ้าเราเอาเรือกินโคนนะเขากินเรือเราได้โคน2ตัวครับกินเลยครับ คู่ต่อสู้เวลาเหลืออีก3วินะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคู่ต่อสู้ก็แพ้ไปในตำแหน่งนี้สวัสดีครับ